อยากกินโดนัท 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 มีรูตรงกลาง อยากกินโดนัท มีรูตรงกลาง อยากกินโดนัท มีรูตรงกลาง กินพิซซ่าฮัท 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 ไม่มีรูตรงกลาง กินพิซซ่าฮัท ไม่มีรูตรงกลาง กินพิซซ่าฮัท ไม่มีรูตรงกลาง
อยากกินโดนัท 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 มีรูตรงกลาง อยากกินโดนัท มีรูตรงกลาง อยากกินโดนัท มีรูตรงกลาง
กินพิซซ่าฮัท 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 ไม่มีรูตรงกลาง กินพิซซ่าฮัท ไม่มีรูตรงกลาง กินพิซซ่าฮัท ไม่มีรูตรงกลาง